โน้ตบุ๊คที่อยู่ข้างหน้าแอมเครื่องนี้นะคะ เป็นโน้ตบุ๊ครุ่นใหม่จากทาง ASUS ค่ะ ในรุ่น ASUS Vivobook S 16 OLED นะคะ เป็นโน้ตบุ๊คที่มาพร้อมกับจอใหญ่วัสดุสวยนะคะ ดีไซน์เนี่ยบางเบาพกพาง่ายนะคะ จะเน้นเป็นสายทำงานจริงจังก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นกราฟิกตัดต่อเครื่องนี้ก็ยังสามารถทำได้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้รุ่นใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ ASUS Vivobook นะคะ ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มบางเบาของทาง ASUS นะคะ ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่สวย สเปคดีค่ะ ราคาเนี่ยจะไม่แรงมากจนเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแน่นอนว่าราคาก็ตามสเปคของเขาค่ะ รุ่นที่เป็น S 16 เนี่ยจะแพงที่สุดในซีรีส์นี้นะคะ ซึ่งก็จะเปิดตัวมาอยู่ที่ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกับรุ่น S สิบสี่ ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองที่เป็นสีชมพูสวยมากๆนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น S 16 ค่ะ มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า ดีไซน์ก็สวยไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุ สีสันนะคะ หน้าจอสวยมาก แล้วก็คีย์บอร์ดก็สวยมากเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในเรื่องของการดีไซน์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวแอมว่าแอมพาทุกคนมาไล่รีวิวทีละส่วนกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเริ่มที่ส่วนของการออกแบบฝาหลังกันก่อนเลย อย่างแรกนะคะในส่วนของงานประกอบค่ะ งานประกอบของรุ่นนี้ต้องบอกว่านอกจากความสวยที่เราเห็นพร้อมๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของความแข็งแรง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมที่แข็งแรงทนทาน งานประกอบเนี้ยบทุกขอบทุกมุมแอมลองเช็คแล้วนะคะ เครื่องนี้งานดีมากๆค่ะ ส่วนที่แอมชอบมากๆ นอกจากความแข็งแรงจะเป็นในเรื่องของความสวย อันนี้เป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งมันดูหรูหราค่ะ แล้วก็ดูมินิมอลในขณะเดียวกัน เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนตรงโลโก้ ASUS Vivobook ตรงนี้นะคะ แอมว่ามันทำออกมาแล้วมันดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็บริเวณฝาหลังค่ะ จะเห็นว่ามีการทำเป็นขอบโค้งขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ คือหนึ่งแหละได้ในเรื่องของดีไซน์ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะเป็นในเรื่องของการระบายความร้อน เพราะว่าเวลาเราเปิดตัวหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มันจะมีช่องที่เว้นว่างอยู่นะคะ ก็ช่วยให้โฟลมเวลาที่เราใช้งานตัวเครื่องเนี่ย มันมีการระบายได้ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความสวยงาม แน่นอนว่ามองจากข้างหน้าตรงนี้ก็เห็นเลยว่าสวยมากๆ อันนี้เป็นสีสันที่ไม่เคยทำมาก่อนในตัว Vivobook นะคะ อันนี้เป็นสีใหม่เลย สวยมาก ชื่อว่าสี Mist Blue นะคะ จะมีสีที่ให้ feeling คล้ายๆกับหมอกนิดนึง แต่ว่าจะอมฟ้าหน่อยๆนะคะ ซึ่งให้ความรู้สึกที่หนึ่งเลยคือหรูหราก็ได้ จะไปทางนั้นก็ได้นะคะ ดูเรียบหรูก็ได้ หรือว่าจะดูแฟชั่นหน่อย ตัวนี้ก็ดูเก๋เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสีน่าใช้งานมากๆ แล้วก็ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กของกลุ่ม Vivobook ค่ะ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของความบาง แล้วก็ความเบานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่มี ขนาดหน้าจอใหญ่อยู่ที่ สิบหก นิ้วเองก็ตามนะคะ แต่ว่าน้ำหนักทำออกมาได้ดีมาก เครื่องนี้หนักเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะ จริงๆเบากว่าโน้ตบุ๊กที่มีขนาดหน้าจอเล็กกว่านี้บางรุ่นด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้นในแง่ของการพกพาไปไหนมาไหนค่ะ พกพาได้สะดวกแน่นอนนะคะ ดูด้านข้างพร้อมๆกันเห็นไหม โอ้โห ตัวเครื่องแบบบางกริบค่ะทุกคน บางสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าในขณะที่ตัวเครื่องบางแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้มีการลดพอร์ต หรือว่าตัดพอร์ตการใช้งานทิ้งไปนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พอร์ตค่อนข้างครบ เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับสายทำงานจริงๆนะคะ ตัวนี้จะเหมือนกับตัว vivo S สิบสี่ ที่เรารีวิวกันไปเลยค่ะ สิ่งที่แอมชอบพูดเหมือนกันเลยนะ ก็คือแอมชอบตรงที่เขาใส่ใจให้พอร์ต micro เอส ดี มาด้วยนะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กที่จอสวยค่ะ สามารถใช้งานด้านกราฟิกได้ ตัดต่อก็ได้เช่นเดียวกัน บางทีเราก็ต้องเอาอุปกรณ์เสริมมาใส่ อย่างเช่น micro เอส ดี card ต่างๆ อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อ dock เพิ่มนะคะ เราก็เอามาเสียบได้เลยค่ะ แล้วก็พอร์ตอื่นๆนะคะ ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ ยู เอส บี Type C นะคะ ที่เป็น Thunderbolt นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร แบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A มาให้อีก สอง พอร์ตค่ะ ถ้าจะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆ อย่างเช่น เมาส์ wireless นะคะ ก็สามารถเสียบต่อเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าใครที่เป็นสายตัดต่อค่ะ อยากต่ออุปกรณ์อย่างเช่นคีย์บอร์ดเสริม ตัวนี้พอร์ตก็เพียงพอ support ต่อการใช้งานค่ะ มาต่อที่ส่วนด้านในนะคะ อย่างที่บอกว่าเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับความแข็งแรงค่ะ แน่นอนว่ามีการการันตีระดับ military grade หรือว่าเกรดทางการทหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องบานพับแข็งแรงแน่นอน สามารถกางบานพับออกมาได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจของเครื่องนี้ค่ะ ก็คือการมาพร้อมกับจอ OLED แบบนี้นะคะ รุ่นนี้จอสวยมากๆ แล้วก็มีพื้นที่การใช้งานเยอะ เพราะว่าเป็นรุ่น S สิบหก มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบหก นิ้วค่ะ จอเป็นจอ OLED นะคะ แล้วก็ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ สามจุดสอง เค นะคะ จอค่อนข้างคมมาก ฉะนั้นจะใช้การทำงานทั่วๆไป อันนี้ก็ได้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะใช้ในแง่ของการดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เต็มอรรถรสแน่นอนนะคะ รวมทั้งในด้านของการตัดต่อนะคะ ทำภาพกราฟิก แอมว่าในรุ่น S สิบหก เนี่ยใช้งานค่อนข้างสบายตานะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่การใช้งานที่เยอะ เวลาเราเลื่อน element ต่างๆ ตอนที่เราตัดต่อมันทำได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวแอมมองว่าอย่างรุ่น S สิบสี่ เองเนี่ยเหมาะกับการใช้งานพวกเอกสารดูหนังฟังเพลง เน้นพกพาง่ายๆ แต่ว่าในรุ่น S สิบหก เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น โอเค กราฟิกได้ ตัดต่อก็ได้นะคะ ใช้งานแบ่งสองหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาที่บริเวณด้านบนนะคะ ขอบจอตรงนี้จะมีตัวกล้องอยู่ค่ะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ จะมีตัวเปิดปิดชัตเตอร์มาให้เราใช้งาน สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาสำหรับการเปิดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาที่ส่วนบริเวณด้านล่างนะคะ จะเป็นแผงคีย์บอร์ด แผงคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบคีย์บอร์ดที่เป็น full version แบบว่าขนาดใหญ่พิมพ์ง่ายๆ พิมพ์สะดวกมีความใกล้เคียงกับคีย์บอร์ดตั้งโต๊ะนะคะ ก็คีย์บอร์ดตัวนี้จะมีตัว number pad มาให้ด้วยนะคะ ก็เวลาจำเป็นจะต้องคีย์เลขต่างๆ ใช้บริเวณส่วนด้านข้างตรงนี้สะดวกดีนะคะ สิ่งที่แอมชอบในตัวคีย์บอร์ดนะคะ มีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นระยะห่างระหว่างแป้นพิมพ์ค่ะ ด้วยความที่จุดเด่นมันคือเป็น S 16 โมเดลมันกว้างกว่านะคะ ระยะห่างมันจะดีมากๆ เวลาพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์ง่าย พิมพ์สะดวกค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ชอบที่เวลาพิมพ์แล้วไม่ผิดง่ายๆ เพราะว่าหนึ่งเลยความลึกระหว่างแป้นพิมพ์เนี่ยแต่ละปุ่มเนี่ยกำลังดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัวแป้นพิมพ์ก็มีรองรับภาษาไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้สะดวกระหว่างการพิมพ์ค่ะ ข้อที่สามนะคะของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นตัว feeling นะคะของตัวคีย์บอร์ดเวลาที่เรากดลงไปค่ะ ตัวนี้วัสดุของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ soft touch เบาๆ มันนุ่มมือค่ะทำให้พิมพ์ได้ง่าย แล้วก็เลือกใช้การทำสีสันคีย์บอร์ดให้มีความคล้ายกับตัวเครื่องค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นคนละวัสดุกับตัว S สิบสี่ นะคะ ตัวนี้มันจะมีความนุ่มมากกว่า แล้วก็สีสวยดีค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเลยตัวนี้จะมีความเหมือนกับ S 16 ตรงที่เขามีการปรับเปลี่ยนตัวไฟ backlit ค่ะ แน่นอนว่าไฟ backlit ปกติในโมเดลที่เป็นโน้ตบุ๊คสายทำงานเนี่ยมันจะเป็น backlit เฉยๆ สีขาวๆที่ปรับระดับได้ค่ะ แต่ว่าในรุ่น Vivobook รุ่นนี้นะคะ เขาเลือกใส่เป็น อาร์ จี บี เข้ามาให้นะคะ เวลาที่เราเปิดไฟขึ้นมาที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าไฟ อาร์ จี บี ค่อยๆเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆนะคะ สีสันสวยงามมาก เวลาพิมพ์ในที่แสงน้อยเนี่ย นอกจากช่วยให้เห็นคีย์บอร์ดได้อย่างชัดเจนแล้ว มันได้ feeling แบบความสวยอะ น่าพิมพ์มากขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะคะ มีอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ความเป็น เอ ไอ ก็จะเข้ามานะคะ ตัวนี้นอกจากการมาพร้อมกับ Intel Core ไอ เจ็ด นะคะ ที่มีตัว เอ ไอ เข้ามาทำงานร่วมกันแล้วนะคะ ในตัว Product ของ ASUS เองค่ะ ส่วนของคีย์บอร์ดถ้าเราสังเกตจะมีปุ่ม Copilot เพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ ไอ เช่นเดียวกันค่ะ มันจะเป็น เอ ไอ ที่ feeling คล้ายๆ เรา search Google หรือว่าเราใช้งานพวก ChatGPT นะคะ เวลาเรากดเข้าไปมันจะเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวค่ะ เราสามารถเข้าไปพิมพ์ถามได้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะรวบรวมข้อมูลในส่วนที่เราสงสัยเรียบเรียงมาให้นะคะ มีการแปะซอสต่างๆว่าเอามาจากที่ไหนบ้างนะคะ ทำให้ ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น เวลาอยากรู้อะไรเร็วๆค่ะ ไม่ต้องเปิดเข้าเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ใช้งานในส่วนของตัว Copilot ได้เลย ซึ่งแอมคิดว่าในอนาคตค่ะ อันใกล้นี้เนี่ย โอเค เอ ไอ มันอาจจะพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ แอมว่าฟีเจอร์นี้ก็อาจจะพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ ถัดจากส่วนของคีย์บอร์ดนะคะ ลงมาที่ด้านล่างจะเป็นส่วนของตัว Touchpad Touchpad ของรุ่นนี้จุใจมากๆ จริงๆต้องบอกในโมเดล Vivo S ของปีนี้เนี่ย Touchpad จะทำออกมาขนาดใหญ่อยู่แล้ว ตัว S สิบสี่ ก็ใหญ่ค่ะ แต่ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นตัว S สิบหก Touchpad มันก็เลยยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก ปกติ Touchpad ใหญ่ๆเนี่ยใช้งาน สอง มือก็สะดวกแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือ ห้า นิ้วของเราสามารถวางลงบน Touchpad ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกมาก คุณจะซูมเข้าซูมออกเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา อันนี้แอมว่าเป็นข้อดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่อยากพกอุปกรณ์เยอะๆ ไม่อยากพกเมาส์ไปใช้งานข้างนอกค่ะ อยากพิมพ์งานนะคะ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกตัว Touchpad ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเช่นเดียวกัน มาพูดถึงในแง่ของการใช้งานแบบการใช้งานทั่วๆไปก่อนนะคะ อย่างเช่นดูหนังฟังเพลงนะคะ แน่นอนว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่จอใหญ่จอสวยในด้านนี้ค่อนข้างเป็นจุดเด่นนะคะ ดูพวกซีรีส์ Netflix เนี่ยเพลินตามากๆนะคะ แล้วก็มีพื้นที่การใช้งานที่เยอะค่ะ บวกกับเครื่องนี้นะคะ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos นะคะ แล้วก็มีการจูนเสียงร่วมกับทาง Harman Kardon ค่ะ ก็จะให้เสียงที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ลำโพงถือว่าค่อนข้างดังนะคะ แล้วก็คุณภาพเสียงค่อนข้างดีมากๆนะคะ บวกกับตัวเครื่องเองก็มี เอ ไอ เข้ามาทำงานร่วมกัน ช่วยในเรื่องประหยัดแบตพลังงานไปได้เยอะด้วยนะคะ ถ้าเป็นสายดูหนังฟังเพลงด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้ยาวๆ สบายๆค่ะ ซึ่งภาพและเสียงที่ออกมาจากเครื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชม แล้วก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
What part of law don't you understand?
ในแง่ของการทำงานด้านเอกสารกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีในเรื่องของการถนอมสายตามาด้วยนะคะ คือตัวนี้ก็ช่วยลดแสงสีฟ้าไปประมาณนึงแล้ว แต่ว่าถ้าคุณจะต้องพิมพ์งานคีย์เอกสารนานๆจริงๆนะคะ เราก็สามารถเข้าไปปรับตั้งค่า ของหน้าจอเนี่ยในส่วนของ My ASUS ได้ ให้ลดแสงสีฟ้าลงไปมากกว่านี้อีกค่ะ คุณก็จะสามารถทำงานได้ยาวนานมากขึ้น โดยที่สายตาเนี่ยมันไม่เมื่อย ไม่ล้าจนเกินไป แล้วก็ไม่เสียสายตาของเรามากจนเกินไปค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ด้วยความที่หน้าจอตัวนี้มันมีขนาดหน้าจอที่ สิบหก นิ้วพื้นที่มันเยอะใช่ไหมคะ เราสามารถใช้งาน สอง หน้าจอไปพร้อมๆกันได้ โดยโดยส่วนตัวแอมคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะแบ่ง สอง หน้าจอแล้วนะคะ แต่เราก็สามารถเห็นแต่ละแท็บการทำงานของเราได้อย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่าโมเดลตัวนี้มันเป็นโมเดลหน้าจอ สิบหก นิ้วนั่นเอง ก็คือมีพื้นที่การใช้งานแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ด้วยสเปคของตัวเครื่องเองที่ให้มานะคะ การเปิดแท็บเบราว์เซอร์หลายๆแท็บพร้อมๆกัน หรือว่าการเปิด Microsoft Office นะคะ หลายๆแท็บพร้อมๆกัน สมมุติจะต้องคีย์งาน Excel หลายๆเอกสารพร้อมๆกัน ตัวนี้ก็ทำได้ลื่นไหลหายห่วงไม่มีปัญหาเลยค่ะ สำหรับสเปคของรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ Intel Core Ultra เจ็ด ค่ะ ในตัวรหัส หนึ่งห้าห้า เอช นะคะ ก็คือเร็วแรงเต็มประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว เอ ไอ Boost ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็น เอ ไอ ที่เข้ามาทำงานร่วมกับตัวซอฟต์แวร์ค่ะ หนึ่งเลยก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะ หรือแม้กระทั่งการทำงานกราฟิกต่างๆ ก็จะทำได้อย่างลื่นไหลมากๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแรมนะคะ ที่เหมาะสมกับการใช้งานในระยะยาวๆได้สบายๆค่ะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับแรมอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ นะคะ ส่วน เอส เอส ดี เนี่ยก็จะให้ความจุมาอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะทางทีมงานเองก็ได้ทำการทดสอบเครื่องนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผลการทดสอบเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับผลการทดสอบแรกที่แอมอยากจะพูดถึงหน่อยนะคะ จะเป็นในเรื่องของความร้อนค่ะ ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ หนึ่งจุดสามเก้า เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันอาจจะมีความร้อนที่สูงได้บ้าง แต่ว่าโฟลมโดยรวมนะคะ ตอนที่ใช้ก็ดูระบายความร้อนได้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้จะทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตนะคะ ความร้อนโดยรวมของเครื่องนี้เนี่ยสูงสุดที่ทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศานั่นเองค่ะส่วนผลการทดสอบอื่นๆนะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ค่ะ น่าประทับใจมากๆ เพราะว่าใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานมากๆเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูในหน้า Official นะ รุ่นอื่นๆในกลุ่มของ Vivobook นะคะ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบหก ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่โมเดลไป ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยค่ะส่วนผลการทดสอบนะคะ ในเรื่องของหน้าจอกันบ้างค่ะ ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ สีสันสวย แล้วก็ค่อนข้างเที่ยงตรงมากๆค่ะ ตัวนี้เที่ยงตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะคะ Adobe อาร์ จี บี เนี่ยก็สูงนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน ดี ซี ไอ พี สาม นะคะ ผลการทดสอบอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊คที่ให้สีสันหน้าจอที่เที่ยงตรงมากๆ สายกราฟิกนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะแล้วก็ผล พี ซี Mark สิบ นะคะ ตัวนี้ทำคะแนนไปได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะ อยู่ที่ เจ็ดพันยี่สิบสาม คะแนนค่ะ มาพูดถึงในแง่ performance กันบ้างนะคะ จริงๆ โน้ตบุ๊กในกลุ่ม Vivobook เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของสายทำงานซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าจริงๆ แอบมาเคยมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีกับโน้ตบุ๊กในซีรีส์ Vivobook ของทาง ASUS มากๆ เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่แอบเอาไปเล่นเกมได้สบายๆ อย่างพวกเกมออนไลน์ต่างๆนะคะ ปรับตั้งค่าที่ไม่ได้หนักมากจนเกินไปเนี่ยเล่นได้อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่เครื่องนี้ค่ะ หน้าจอมี refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ ถ้าเป็นเกมที่ภาพดีๆหน่อยนะคะ ก็จะเห็นถึงความ smooth ของหน้าจอได้อย่างชัดเจนค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะโฟกัสมากกว่าในเรื่องของการเล่นเกมก็คือตัวนี้มันนำมาใช้งานในด้านของการทำภาพกราฟิกได้ เพราะว่าอย่างผลการทดสอบก็เห็นแล้วว่าสีสันเนี่ยแทบจะเที่ยงตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แอมลองมาใช้งานในโปรแกรมพวก Adobe Lightroom Adobe Photoshop นะคะ ก็คือทำงานได้ลื่นไหลสะดวกสบายเห็นสีสันชัดเจน แล้วก็จอเขาตอนที่ใช้งานรู้สึกว่าสบายตามากๆค่ะ คือทำงานยาวๆได้หายห่วงเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะ จะเป็นในเรื่องของตอนที่นำมาใช้งานร่วมกับโปรแกรมตัดต่ออย่างเช่นตัว Adobe Premiere Pro นะคะ ตัวนี้ตอนที่ตัดต่อพอเป็นหน้าจอ สิบหก นิ้วมันเห็นไทม์ไลน์ของโปรแกรมเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากกว่า ฉะนั้นเวลาจะแทรก element ต่างๆนะคะ จะตัด cut ชน cut scene ต่างๆ มันทำได้สะดวกมากๆค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้พกตัวเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดออกไปใช้งานข้างนอก แล้วจำเป็นจะต้องทำงานรีบๆเนี่ย ด้วยความที่ touchpad ตัวนี้มันมีขนาดใหญ่ แก้งานแบบเร็วๆ รีบๆเนี่ย ก็ทำได้สะดวกดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการทำงานที่จริงจังมากขึ้น ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดทำงานได้ง่ายมากกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ render วิดีโอค่ะ ด้วยความที่ชิปตัวนี้เนี่ยมันมีตัว เอ ไอ ที่เข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ มันก็จะ render วิดีโอได้รวดเร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อน แต่ว่าไม่ใช่แบบปูดป๊าดแป๊บเดียวแบบอุ้ยเสร็จเลยแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ยังใช้เวลาอยู่แต่ว่าเร็วขึ้นทำงานได้ดีขึ้นไม่ต้องรอนานมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ทีนี้มาสรุปกันดีกว่านะคะว่าเครื่องนี้เนี่ยถ้าจะซื้อไปใช้งานจริงๆเหมาะกับใครนะคะ ส่วนตัวคิดว่าคนที่ทำงานจริงจังหน่อย เน้นซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้งานยาวๆนะคะ คือ Product ในกลุ่ม Vivobook เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เน้นการทำงานเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เน้นทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงบ้าง อาจจะลดสเปคลงเป็นตัว S สิบสี่ ก็ได้ เพราะว่าราคามันจะลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตัวนี้มันจะมีข้อสังเกตตรงที่ราคาจะโดดสุดในรุ่นนะคะ ก็คืออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เน้นทำงาน multitask ค่ะ ทำงานหลากหลาย ชอบดูหนังฟังเพลงด้วย อาจจะมีแบบเล่นเกมบ้างเป็นบางทีนะคะ แต่ว่ามีในเรื่องของงานกราฟิกนะคะ ที่จะต้องใช้งานเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็อยากได้เครื่องที่อยู่ยาวๆสัก สอง ปี สาม ปี สี่ ปี แอมว่าโมเดลตัว S สิบหก ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ถึงแม้ว่าราคาจะ สี่หมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าหารออกมาต่อการใช้งานแล้วแอมว่ายังไงก็คุ้มสำหรับตัวนี้ค่ะ แน่นอนว่าตัวนี้ถ้าซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะมีแถมในส่วนของ Windows สิบเอ็ด Home ติดตัวเครื่องมาให้ มี Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ติดตัวเครื่องมาให้พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ แล้วก็ในเรื่องประกันเนี่ยจัดเต็มให้ตามสไตล์ ASUS เลยก็คือมีประกัน On-Site นะคะ ให้ สอง ปีเต็มนะคะ แล้วก็มีตัว Perfect Warranty คือตัวประกันอุบัติเหตุให้ใน หนึ่ง ปีแรกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Vivobook S 16 OLED นะคะ เครื่องนี้ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อดีมีหลากหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์ที่ปรับใหม่ให้ดูสวยงามมากๆ สเปคที่ใช้งานยาวๆต่อจากนี้ได้สบายๆ มีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามารองรับเทคโนโลยีใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีข้อสังเกตให้ สอง ข้อนะคะ ที่บอกไปก็จะเป็นในเรื่องของราคาที่สูงสุดในซีรีส์เดียวกันนะคะ เอส สิบสี่ เอส สิบห้า เอส สิบหก ตัวนี้ยังไงก็ต้องสูงสุดอยู่แล้วนะคะ อาจจะโดดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ในเรื่องของความร้อนนะคะ โฟลมดีก็จริงนะคะ แต่ว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่บางมากๆ ก็เลยจะมีความร้อนอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ในตอนที่เราใช้งานนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรับได้นะคะ แล้วก็อยากได้โน้ตบุ๊กที่อยู่กับเราไปยาวๆ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ channel ของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ